ดูไอ้แดงลูกรักของเขา ดูซิว่ามันจะไปทำงานทันไหมวันเนี้ย กว่าจะทำอะไรเสร็จได้ ไม่ไปสักที มันใหญ่เลย เอารถเป็นไรอ่ะ
อ้าว แดง
เอามีน้ำมันหรือเปล่า
มีเปิดดูเมื่อกี้ แดงเอ้ย
แล้วจะสายมันอะ สตาร์ทใหญ่เลย
เฮ้ยร้อนแล้วเนี่ย จะไปไหนแต่ละทีเหงื่อเต็มแมสไปหมด
สตาร์ทยังไงก็ไม่ได้
เฮ้ย
สายแล้ว เฮ้ย
เอ๊ะ
เป็นไง
สรรหา
ไอ้แดงลูกรัก รักมากไหม
สรรหาจริงๆ มันไปดึงมั่วมันก็ขาด
ดึงอะไร
ดึงออกทำไม
เอ้า กว่าจะทำอะไรเสร็จกว่าจะออกจากบ้านได้
สรรหาทำไปทั่ว
สายแล้วมั้ง
นั่นดี2 นาทีทันปะเนี่ย
<laughs> เบิร์นใหญ่เลยเดี๋ยวเจออีกหรอก กว่าจะออกจากบ้านได้ แต่งตัวเป็นชั่วโมงเลย ทาครีมทาแป้งอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมง สาย สรุปสายไหมวันเนี้ย